อ่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan อยู่กับพี่เกรฟอีกแล้ว โอ้โห วันนี้ทรงผมทรงผมไม่ได้ตรงไม่ได้ตัดอะไรเลย หนวดก็ไม่ได้โกนนะฮะ ก็ จะมาแนะนำร้าน วาดภาพ มีใครที่เล่นเกม FiveM มั่ง แน่นอนว่าคนที่ดูผมอยู่ตอนนี้ก็เล่นเกม FiveM อยู่แน่นอนนะครับ ถ้าไม่งั้นก็คงไม่ค้นหาคำว่า ร้าน รับ วาดภาพหรือถ่ายรูปนั่นเองนะฮะโอเคนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ย มี ของเด็ดนะครับมีภาพน่ารักน่ารักนะครับ ราคาเนี่ยลองไปติดต่อกับเจ้าของร้านเองได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดิสและก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย ได้ดูตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะหา ร้าน ทำพวกเกี่ยวกับ FiveM นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายสคริปต์ร้าน ถ่ายรูปนะครับรูป FiveM FiveM อะไรอย่างเงี้ยฮะก็มาค้นหาที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัดดี้ทีเอช ดอท คอม ได้นะครับผมโอเค อย่ารอช้าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่านะว่า ตัวยงตัวอย่างนะครับของร้านนี้เป็นยังไงอันนี้คือผมหาใน Facebook นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะ ป่ะนี่ฮะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมวาดสวยวาดงามขนาดไหนก็ลองไปติดตามดูนะครับ นี่น่ารักอนุเนะมากๆสำหรับรูปภาพที่ เขาทำนะครับเห็นไหม ว้าว เอาเป็นเป็นสติกเกอร์นะครับแล้วก็พวกใครที่ทำช่อง YouTube หรือทำ Discord นะครับ เป็นแฟนคลับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทำเป็นสติกเกอร์อิโนเนะแบบนี้ได้นะครับใครที่ทำช่องทำช่องนะฮะก็เหมาะมากๆเนาะเห็นปะ วาดสวยวาดงามนะครับ แหลมแหลม <laughs> วาดเป็นภาพโปรไฟล์ของเราได้ด้วยนะฮะยังไงก็ลองไปติดต่อกันดูนะครับผม โอเค ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลิงก์ดิสนะครับผมจะเอาทิ้งไว้ให้นะครับนี่เลยนะครับ ก็จะเป็น Discord เนี่ยก็มีคนอยู่ในนั้นเนี่ยมีลูกค้าที่ ชื่นชอบนะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่า search หาไม่เจออะไรยังไงก็อยากจะ search หาร้านอื่นๆนะครับก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ที่ผมแนะนำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บัดดี้ทีเอช ดอท คอม นั่นเองนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะได้ ให้ผมโปรโมทร้านอะไร ฝากบอกไว้ด้วยละกัน หรือถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้ผมแนะนำร้านไหน หรือว่าอยากให้ผม เอาง่ายคือคอมเมนต์มานะครับ แต่ว่าก็คอยติดตามรับชมว่าในวันถัดๆไปในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมา แนะนำร้านอะไรนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับ FiveM ร้านถ่ายรูป หรือว่าร้านสกุงสคริปต์อะไรก็ลองมาติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าลาคุณผู้ชมไปแล้ว ไว้เจอกันแล้วกันสวัสดีครับ